กลับรถแล้วก็ตั้งขบวนไว้ แล้วเขาก็จะไม่กลับไม่ออกไปอีกไม่ออกไปอีก
รถสายตรวจประกาศใหม่
วิ่งวิ่งรอบ
เดี๋ยวให้รับรับตรงนี้
เธอเข้ามา มามา ผมไม่กล้าโดนแดดแล้วไข้มันมันเดี๋ยวเล่าให้เดี๋ยวเล่าให้ท่านผู้บัญชาการท่านผู้การฟังดิ เอามาประหลัดมามาเล่าให้ฟัง
นายกมาน่ะ นายกสวิต มานั่งยันเด็ก
ผมว่าอันนี้อาจจะต้องขอกำนันผู้ใหญ่บ้านจากตำบลอื่นมาช่วยกันด้วยถ้าเกิด นะ มามาเสริม
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์สเปรย์
ให้เจ้าหน้าที่เราซะก่อนนะฮะท่านผู้กำกับ ให้เจ้าหน้าที่เราซะก่อน พอเจ้าหน้าที่เราอาจจะต้องมายืนพอเจ้าหน้าที่ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะผสมเรียบร้อยแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
รีดแล้วใช้ได้เลย เจ้าที่เราเนาะกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องต้องต้องมีไว้ใช้
เปิดด่านยังไงเดี๋ยวมีคนขึ้นรถไป